พาพี่พาน้องมาเก็บหมากมุติกาบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนาะ เบิ่งความดกของเขา ดกคักดกแน่พี่น้องจ้า นะ ดกหลายแต่น้อยใหญ่ๆ ปีนี้ แดด แดด 5 โมงพี่น้องจ้า ตะเว็นอยู่เคิ่งฟ้า ถ้าเบิ่งวิว สวยสวย ป่ามุติกาทั้งป่าเด้พี่น้องพุ้นนะ หลายหลาย เบิ่งวิวสวยสวย ตอนเวลา 5 โมงแลง สิ 6 โมงแล้วพี่น้องจ้า จะมายังทันออกจากป่าอยู่ หัวก็ออกมามื้อนี้มันฮ้อนฮ้อน แดดคักแดดแน่ พุ้นนะ ตะเว็นอยู่เคิ่งฟ้าพุ้น จะมาพามาเก็บหมากมุติกาเนาะจ้านะ สิสาธิตให้เบิ่งนะพี่น้องนะ <coughs> นี่คือแนวเก็บ นี่จ้ะ แนวเก็บเนาะ ตักส่วนขึ้นมา จังซี่ ส่วนมาแบบนี้ นี่จ้ะ มันดก ดกคักดกแน่อีหลีเด้ปีนี้ ตัวน้อยใหญ่ๆ คราวเดียวสิเต็มคุแล้ว <laughs> หน่วยใหญ่ น้ำหนักก็ได้ดี ปาดเอาจนเบิดเลยพี่น้อง หน่วยใหญ่เสียดายมันนะ เป็นหม่องนี้เป็นสวนน้องเขย มาเก็บหม่องนี้แหละพี่น้อง บ่อเงินบ่อคำ จะมาเด้นี่ <laughs> บ่อทองคำจะมาเด้นี่ มาเก็บนี่ล่ะ ขาย ที่หม่องนี้เพิ่นบ่ผู้ใดเข้ามาดอก นี่จ้ะ โอ้ย ดกคักได้ปีนี้นะ ไอ้ตัวหน่วยใหญ่ๆ เห็นบ่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ สิได้เมือบ้านบ่เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ มื้อนี้เนาะ สิบ่ได้นอนเฝ้าซะติ <laughs> หลายคักหลายแน่เลย ยามมื้อเว็นมันมาบ่ได้พี่น้อง มันแดด แดด แดด ขนาดแดดเมืองนอกเนาะ ที่คักส่ำนี้ แต่เมืองไทยเฮาสิส่ำใด แล้วเบญจมาก็ไปนั่งค่ะ มันเช้าเบญจมาจะมาแต่เช้าอยู่ดอก จะลองมาไล่เบิ่ง ลองมาไลฟ์สดลองเบิ่งมื้ออื่น อื่นเช้าเนาะ มาแต่เช้า มาจ้ามา เก็บหมากบลูเบอร์รี่ติดกคักดกแน่ปีนี้ โอ้ย แดดก็แดด จ้าเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ฝากน้อง ซ้ำนี้ก็น่าจ้าเนาะ